ลุกสู้เถิดผู้กล้า เผชิญกับความจริง มันยิงเราก็ยิงด้วยวาทะสัจธรรม ยุคซึ่งธุระยุค ย่อมฝนทุกเทกระหน่ำ ทั่วฟ้าอย่ายอมจำนนต่อฟ้าสาระเร็ว เหยียดกายให้หยัดตรง ดุจคันธงทะลวงเหว หุบห้วงปวงกันเลว วะ รากล้วนควรทำลาย หานหักศักดินา และหงหาคิดท้าทาย ทวงสิทธิ์ซึ่งสูญหาย แสวงหาอธิปไตย ลุกสู้เถิดผู้กล้า สถาปนาสังคมใหม่ เปลี่ยนไทยให้เป็นไทยและเปลี่ยนทาสเป็นราษฎร เขียนรัฐธรรมนูญ เขียนรัฐธรรมนูญ ให้สมบูรณ์สถาพร มาตราทุกวรรคตอน ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ สร้างรัฐสวัสดิการและสร้างงานให้พร้อมมูล ใช่เหยื่อความเกื้อกูลของรัฐชาติราชการ ศักดิ์ศรีที่ถูกปล้น ศักดิ์ศรีที่ถูกปล้น แม้มืดมนอนธการ จงกล้าวอย่างห้าวหาญ ยึดกลับมาประชาเอ๋ย